ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่ง และเราก็กำลังไป อันยอง จิมมี่ เขาชื่อจิมมี่ เป็นไงคะขณะนี้ตี 1แล้วก็ จะ ช็อปกันต่อไปค่ะ Forever 21 ขาช็อปสำหรับผู้หญิงนะ Forever 21 เนี่ยคือคำตอบจริง
สาขา Times Square ก็จะของเยอะๆนิดนึงอะนะ ชั้น มีของผู้ชาย มี4ชั้น
ใส่ยังไงวะเนี่ย ตัวนี้ก็น่ารักนะเพื่อน น่ารักปะ เฮ้ยแต่มัน อันไหนข้างหน้าโอ้ข้างหน้าเห็นนมเลยอ่ะไม่เอาโป๊ เป็นคนไม่ชอบแต่งตัวโป๊
งั้นออกเลย งั้นออกเลย ออกเลยเร็ว อ๋อ คือเมื่อกี้บอกไม่ชอบแต่งตัวโป๊อันนี้คือลึกกว่าอีกอะเมื่ออันนี้ดูมีอะไร
อันนี้ดูมีอะไรที่ถือก่อน
อันนี้ดูมีอะไรก็คือดูมีผ้า ที่เอาไว้ปิดตานั่นเอง ปิดอย่างนี้นะฮะไม่ใช่เอาไปใส่ในตัวนะฮะเอาไว้คลุมหัว
แหวก
อันนี้คือดีอันนี้ดูดี นี่ไงใส่ไปเลยเนี่ย อ่ะ2ตัวแล้วฮะ
เสื้อสีดำมันมีเยอะมากเลยอะ
ก็คือมึงพูดว่าเสื้อสีดำมึงมีเยอะแต่กูเห็นมึงรื้อแต่ เสื้อสีดำอีห่า คุณผู้หญิงเขาจะได้อะไรไปบ้างกี่ตัวชั้น2นะครับ ก็ยังเป็นของคุณผู้หญิงอยู่นะฮะชั้น2ชีก็ยังไม่หยุดยั้งในการ เหมือนเป็นคนรับใช้อะครับ ว่ะเออ
แต่ฉันเป็นคนไม่เข้ากับสีนี้แน่เลย
สีน่ารักทุกสีเลย
ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ไม่เข้ากับสีชมพูมันดูอ่อนโยน มันดูไม่อย่างนี้
ใช่เก็บไป ผู้หญิงกล้านๆแบบมึงอะไม่เหมาะ นี่อะไรอ่ะวิ่งวิ่ง ทำไมได้แค่นี้อ่ะ ทำไมได้แค่นี้อ่ะ
เนี่ยเขาเคาะประตูเลยอะแบบ
ก็จะปิดแล้ว
นี่เนาะ
ลองครบปะ
ลองครบทุกตัวแต่แบบอ๋อกระโปรงไม่ได้ลองเขาเคาะประตูแล้วอันนี้เสื้อยืดไว้ใส่ได้เล่นอันนี้ใส่แล้วดูดีมากอันนี้ใส่แล้วผ่องเลยหน้าแบบหน้าผ่องเลยไอ
เออ ใช่กูบอกแล้วแค่สีก็ดูรู้แล้ว
จนอะ
เกินเบอร์มาก ไงคู่
Did I make it funny?
ก็ขึ้นไปโดนมาแล้วนะฮะ3ตัวเบา
เหลือรองเท้า กระเป๋าก็มีแหละ
ๆที่พูดมาคือเหมือนว่าจะไม่เอาแต่ถ้าสวยคือฟาด
ไม่ใช้ตังค์แล้ว happy แล้ว
เขาหลอกยังวะ ล็อกแล้วไง
ต้องออกทางไหนอะ
ข้างในก็ล็อกแล้วปะ <laughs> เออรู้มั้ง โดนขังออกไม่ได้แล้ว This one โอเค
Thank you
โดนขังนะฮะออกแล้วเราออกไม่ได้
เพื่อนมา มันมีร้านไหนอีกปะ
ปะกลับบ้าน
มีร้านไหนให้ช็อปอีกปะ ถ้าช็อปก็ช็อปก่อนแล้วค่อยมาถ่ายรูปเล่นกัน
มันจะยังเปิดอยู่เหรอ
รีวายปิดแล้ว ทุกคนขนาดเนี้ย เราก็ถ่ายรูปกันที่ Times Square นะคะ หลังจากที่ช้อปปิ้งมาแล้วนาทีสุดท้ายจนเขาเคาะเรียกประตูแล้วก็ Times up นะคะเราก็ออกมาถ่ายรูปกันต่อพอตอนแรกเราถ่ายไปแล้วยังไม่พอพอเพื่อนบอกว่าช้อปปิ้งก่อนไหมเดี๋ยวเวลามันจะปิดอ่ะ เออก็ช้อปปิ้งก่อนเนาะถ่ายตรงนี้ได้ป่ะเพื่อนเพื่อนไปยืนตรงนี้คนเดินอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะ
Times Square ตอนตี2ค่ะ คือเหมือนในหนังเลยที่เราเห็นแสงสีเสียงทุกอย่าง แล้วดิมชอบมากตอนตี2แบบคนไม่เยอะไม่พลุกพล่านคือเลิศค่ะ
ทุกคน หลังจากที่เราช้อปปิ้งแล้วเราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วอ่ะ ก็จะ นี่ นี่เราจะพามาดูกว้างๆอีกมุมหนึ่ง คืออยากให้เห็นหน้าของเพื่อนมากคือเพื่อนเพื่อนตอนนี้หน้าแบบ แต่คือหน้าตอนนี้เราแบบดีดมากเพราะตอนนี้เวลาที่ไทยอ่ะถ้าที่นี่ตี2ที่ไทยก็บ่ายโมง
ไปแดกเมลาโทนินแล้วนอนไป
เออเมลาโทนินทุกคนกินแล้วแบบหลับลึกเลยจ้าหลับสบายนั่นแหละ ก็มาถ่ายรูปเล่นๆกันได้นะก็ไม่มีอะไรมากคนก็ถ่ายรูปเยอะดีไม่ต้องเขินอายแล้วก็ไปถ่ายกลางสี่แยกทางม้าลาย ถ่ายกันจนขนาดว่าคนมองว่าแบบอีนี่เป็นอะไรกันอ่ะแบบ
บอกให้หัวเราะว่า
ใช่เขาหัวเราะคือ
มึงเดินไปเดินกลับเดินไปเดิน
ใช่เราเดินไปเดินกลับคือซ่อมไงซ่อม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 แต่ละจุดแล้วไม่ใช่ม้าลายเดียวนะส่วนม้าลายมันมีติดติดกันใช่ปะแล้วก็ถ่ายติดกันเลยจ้ะติดติดกันติดกันก็นั่นแหละจะออกมาดูนะคะว่าแบบไหนที่จะเป็นแบบ the best
ก็คือใช้ไม่ได้สะอาดกูว่า
ไม่เป็นไรเรากลับมาได้ใหม่นะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย